น้ำแหวกออกนะ ฤทธิ์สามารถทำให้น้ำเนี่ยแหวกออกแล้วท่านก็เหมือนไปได้เร็วอ่ะฟึบ
หายตัว
ฟึบเร็วมากเหมือนจิตอ่ะ
เลย
ฮะคิดจะถึงก็ถึงเลยอย่างเงี้ยนะเรียกคิดถึง
คิดถึง
เอา
แล้วก็ถึง
มาบอกความคิดถึงอะไรกันแถวนี้เนี่ย
คิดถึง
แต่ว่าที่เห็นก็ไม่ใช่กายหยาบใช่ไหม
อ้าวก็จริงๆนะ
กายหยาบด้วยค่ะเป็นกายหยาบ
กายหยาบ
ไปเป็นกาย
อย่าง
กายหยาบ
หยาบ
ใช่
พาไป
เลยเออ
เป็นกายหยาบเลยแต่ว่ากายลอยได้
อันนี้เป็นอภิญญา
ใช่
ถึงขั้นกายลอยได้ขนาดนั้นอ่ะ
กายหยาบลอยได้
จิตมีพลังแค่ไหนอ่ะใช่ไหม
หายได้ ใช่
จิตมีพลังมากเลยนะสามารถแบบมุดดินฟึบโผล่เลยนะดำน้ำฟึบโผล่เลยอย่างเงี้ยใช่ไหม
นึกว่าจะเป็นแต่แค่รูปแค่พลังงาน
เป็นนามนึกว่าเป็นนามใช่ไหมเป็นรูปด้วยสิ
ออกเป็นกายหยาบเลยแหละฮะ
เรื่องนี้เรานึกถึงองค์พระอานนท์นะตอนที่จะทำปฐมสังคายนาครั้งแรกอ่ะพระอรหันต์499องค์อ่ะคอยอยู่พระอานนท์บรรลุธรรมในวันนั้นก็
อืม
มีอภิญญาเกิดเลย สามารถดำดินอ่ะฟึบจากตรงนั้นไปโผล่ที่ถ้ำเนี่ยสัตบัญคูหาก็คือที่ทำสังคายนาเลยนะ รอพระอานนท์องค์เดียว
อืม อ่า
ท่านไปทั้งกายหยาบกายละเอียดไปหมดไปได้หมดเลย <laughs> หัวหน้าถามว่าไปแต่กายละเอียดเลยไม่ใช่กายหยาบไปด้วย <laughs> แล้วเพราะคนมีสมาธิขนาดนี้เนี่ย กายเนี่ยแบบโหย
ประสานกัน
คงจะแบบสุดยอดเลยอ่ะ
พระอรหันต์
เราถ้าเป็นผู้ที่เป็นปุถุชน
ได้อภิญญา
ปุถุชนได้อภิญญา
แล้วได้ระดับฌานขนาดนี้แล้วมีอภิญญาขนาดนี้ผิวจะผ่องแค่ไหน เลือดอะค่ะสมาธิที่ทำให้เลือดข้างในอะเลือดจะดีนะ
พี่มโน รู้
ไม่ต้องไปหาหมอเลยชาตินี้ <laughs> หมอไม่รู้จักหรอกนะถ้าเลือดระดับนี้เนี่ยโอ้โหไปทำอะไรมาเนี่ยอย่างนี้นะ ท่านที่มีสมาธิมากๆเนี่ยเลือดของท่านจะดีแล้วก็ผิวพรรณจะผ่องใส ดังนั้นการที่ท่านจะไปด้วยอำนาจของฤทธิ์เนี่ยมันจะเหมือนกับ ร่างกายเนี่ยมันจะเบาไปเลย นะร่างกายจะเบาไปเลยแต่เวลาเดินบนอากาศเนี่ยท่านก็จะมีวิธีการทำเหมือนกันฤทธิ์ตรงนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของปฐวีกสิณจะช่วยด้วยนะอันเนี้ยปฐวีกสิณก็คือมันเหมือนมีดิน เรามองไม่เห็นนะแต่ท่านสามารถทำให้เหมือนมีดินอยู่ข้างบนแล้วท่านเดินข้างบนได้อะ
สามารถเดินได้
อืม
ใช่ สุดยอดเลยอะนะ อันนี้เป็นเรื่องของอภิญญา
ใช่
ค่ะ
เป็นเรื่องของฤทธิ์ เป็นเรื่องของฤทธิ์เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าไม่มีไม่เชื่อเดี๋ยวเจอคนมีฤทธิ์แล้วล่ะก็นะ
นี่
แต่ว่าพระพุทธเจ้าก็ไม่ให้
แต่คนพูดยังไม่มีฤทธิ์นะ บอกไว้ก่อน
พระพุทธเจ้าก็ไม่ให้แสดงอิทธิฤทธิ์ไม่ใช่เหรอ
พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สรรเสริญนะ
เป็นฌานเป็นจริตอะไรเงี้ย
พระพุทธเจ้าไม่ได้สรรเสริญให้แสดงฤทธิ์เพราะว่าการที่ไม่ให้แสดงฤทธิ์เพราะมันมีต้นบัญญัติไง
อ่า ครับ
แต่ว่าฤทธิ์สามารถที่จะช่วยเหลือการเผยแผ่พระศาสนาได้ไหมได้ไงแต่ว่าต้องเอามาทำในสิ่งที่ <laughs> ถ้ามาช่วยเหลือทางพระพุทธศาสนาในการเผยแผ่ธรรมะอะไรเงี้ยท่านก็สามารถที่จะเอามาได้คือไม่เดือดร้อนใครใช่ไม่ให้ยึดติดกับฤทธิ์ใช่ค่ะ
เพราะว่าจะไม่ยึดติดกับคำสอนจะไปสนใจอย่างนี้
ก็เดี๋ยวก็แบบโอ้ฉันก็อยากมีฤทธิ์เธอ
ครับ มีฤทธิ์มีเด หมด
ทำไปทำมาเอาฤทธิ์มาชนกันนะ
อ่าเนี่ยมีฤทธิ์กันทุกคน ลอยตามอากาศเลย
มาคอยแต่รอเรียนฤทธิ์ใช่ไหม
ใช่คน
ใช่ใช่
ศาสนาคำสอนก็ไม่ต้องเรียนแล้วใช่ไหม
ไม่สนได้เรียนหมดได้ฤทธิ์กันหมด
เอาฤทธิ์ไปแสดง
ใช่
อย่างเดียว
เนี่ยเอาฤทธิ์ไปแสดงเนี่ยคือทางพระศาสนาคืออุปมาว่าแสดงฤทธิ์ไปประเทศนู้นแต่ตัวอยู่เนี่ยแต่ไปเผยแผ่พระศาสนาอยู่นู่นอันนั้นไม่ผิด
ใช่ อันนั้นมันก็แล้วแต่ค่ะ
อันนั้นก็ไม่ผิด
บางคนก็มีฤทธิ์ที่แตกต่างกันออกไปแต่ถ้ามีจริงๆก็จะทำได้
จ้ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่มีจริง
จ้ะ
แต่ละเรายังไม่เจอก็คือตัวของเราเอง
ในที่ ง่าย
<laughs> ไม่ได้ชี้ใครเลยชี้
ที่ตัวเรา
<laughs> ตัวของเราเองนะเนาะอันนี้ให้เราเข้าใจว่ามีนะไม่งั้นท่านจะไม่แสดงเอาไว้นะคะในรูปแบบของหลักวิชาการนะ นี่พอเข้าใจเนาะเมื่อได้ฌานที่5แล้วนี่นะ <laughs> โอ้ยวันเดียวได้ฌานที่5เลยพวกเราเนี่ยนะ เมื่อฌานที่5เกิดขึ้นมาแล้วทีนี้จะทำอรูปฌาน จะทำยังไงล่ะนะก่อนที่จะทำอรูปฌานเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะอาจารย์
<laughs> เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวมาได้อรูปฌานกันตอนนี้ได้ฌานที่5แล้วนะ
ฌานห้าขึ้นแล้ว
ธรรมดาซะที่ไหนฌานที่5 เป็นอุเบกขาฌานนะ
อุเบกขา อุเบกขาแล้ว
มีอุเบกขาองค์ฌานนะอันนี้อาจารย์เขียน1 ถึง 5ใช่ไหมคะ
ค่ะอาจารย์
1 ถึง 5นะ ว่าโดยบุคคลก็คือบุคคลที่ทำฌานได้มีตั้ง5คนติปุโสสกะอนารหันต์โอเคถ้าอย่างนั้นพักก่อนนะคะ